ออกหมดเลย
แต่นี่คือมันรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆเหมือนยิ่งกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อีกนะคะหนูว่าแล้วพี่นายเวลากำกับไปเรามีแบบ คือพี่แม่นแหละหนูว่าแต่ว่ามันจะต้องด้วยความเยอะมากมันจะมีเฮ้ยยังไงวะมีมีสักนิดสักหน่อยไหมคะที่ เอ๊ะวันนี้มันยังไงมีเบลอๆว่าอันนี้พูดถึงอะไร
เออพี่นาย
พี่นายเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
คือนายต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าเนื่องจากพรหมลิขิตนะคะเป็นบทประพันธ์
ค่ะ
อย่างน้องเบลอะค่ะน้องเบลเล่นเป็นพุตานเนี่ยเขาจะหลากอารมณ์มากค่ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวกลายเป็นการะเกด
มันเหมือนมีสองคนในร่างเดียวอะค่ะ แล้วมันก็สลับไปสลับมา
แล้วหนูจะต่อเนื่องอารมณ์ยังไงหนูก็ต้องทำการบ้านเยอะมาก
คือ ต้องต้องใช้สติเยอะมากอะค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
เราต้องจินตนาการเหมือนเราเป็นไบโพล่า
เอออยู่ดีๆเราก็
ที่มันจะแบบอยู่ดีๆ มันก็จะขึ้นมา แล้วสักพักหนึ่งก็จะคิดได้ แล้วก็จะ calm ตัวเอง down แต่พอโดนกระตุ้นขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสลับไปสลับมาตลอด
โอ้โห อยู่อย่างนี้
ใช่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นายก็ต้องคอย
ก็
ตีกรอบคอยตบตบ
นายโชคดีค่ะนายต้องบอกก่อนว่านายโชคดีตรงที่นายได้ทีมงานทุกฝ่ายดีหมด
ดีหมด
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาร์ต ฝ่ายจัดการหรือแม้แต่ฝ่ายผู้ช่วยของนายเองค่ะแล้วก็นักแสดงคือนักแสดงนายทำการบ้านแบบมากค่ะ
ค่ะ ขออะไรได้เลย
ได้เลยค่ะอย่างเช่นแบบน้องเบลค่ะซีนนี้พี่นายอยากให้จิ้นกันนิดๆโอ้
โอ้ยยังไงน้องเบล
โอ้ย โอ้ย
ก็จิ้นเลย
โอ
จิ้น้ก็ถ้าคือถ้าจิ้นได้เลยก็ไม่ต้องเกินสามเทค
อ่านายก็ดูหน้ามอนิเตอร์ก็ก็ฟินไปเรื่อยๆ
โอ
ว้ายพี่นายเด็กคนแรกด้วยอ่ะ
้ย โอ้จริงคนแรกเลยอ่ะ
ยังไงอะน้องเบลเวลาจิ้น
นี่แล้วแล้วในซีนนี้ภาพสวยมากเลยนะพี่นายเออแต่ละซีนที่แบบโอ้โหเกาหลีไงเกาหลีไงเลยภาพสวยมากนะฮะ
อ่าใช่
มี reference จากไหนยังไงครับ
ก็ก็ตั้งตั้งแต่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ค่ะได้คุยกับพี่หน่องว่า เราเราจะเราจะทำตามดำเนินทุกอย่างตามจากบุพเพสันนิวาสแล้วมาเป็นภาคต่อของพรหมลิขิตเพราะฉะนั้นเราจะต่อเนื่องกันมามาค่อนข้างให้ตอนตอนหนึ่งตอนสองเนี่ยค่อนข้างเป็น
ครับ
เป็นเป็นบุพเพแล้วพอหลังจากตอนสามไปเนี่ยค่ะเริ่มเริ่มมีพุตาเริ่มมีพ่อฤทธิ์เราจะเริ่มเป็นพรหมลิขิตค่ะเพราะฉะนั้นภาพเราก็จะดีไซน์ให้มันดู
ค่ะ
ทันสมัยขึ้นเพราะเนื่องจากพุตานเขาเขาวาร์ปมา
ครับ
เราก็จะเป็นภาพที่ให้มันดูเป็นภาพยนตร์เยอะขึ้น
พี่นายพูดวาร์ปแล้วน่ารักมากเลยอ่ะขออีกทีได้ไหมคะเขาวาร์ปมา
ก็ว่าว่า
<laughs> พี่นายขออีกทีได้ไหมคะประโยคเมื่อกี้เขาวาร์ปมา
จริง
ไม่ไม่น่าเทคได้นะคะ
<laughs> เขาวาร์ปมา
อันนั้นเป็นเป็น feel real จาก feel real
ใช่แล้วความน่ารักที่ต่อเนื่องมานะที่อ้นเห็นก็คือหมูกระทะแต่ที่มีมาใหม่คือลู่วิ่งของ
นี่ไงลูกวิ่งไงที่เขาถ่ายตรงนี้ไง
ลู่วิ่งนะเออ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
และอาหารต่างๆ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นที่พูดถึงเยอะมากเลยค่ะ เป็นลู่วิ่งประดิษฐ์เลย
เออ
เออคุณหญิงการะเกดค่ะ
แล้วลูกก็วิ่งตลกดีด้วยไงตอนลูกวิ่งอะค่ะน้องเบล
คือเอาจริงๆมันวิ่งค่อนข้างยากค่ะ มันก็เลยต้องมีการแบบตอนซ้อมอะเนาะเราก็ลองทำท่าดูว่าทำยังไงที่มันจะดูเป็นการวิ่งจริงๆได้
ค่ะ
ซึ่งมันวิ่งจริงได้ แต่ว่าแบบเราต้องแบบ warm นิดนึง เราต้อง warm เครื่องก่อนนิดนึง
แล้วต้องใช้หน้าท้องด้วยต้องใช้หน้าท้องด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็จับตรงเนี้ยให้มั่นเอาไว้แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปค่ะ
อ่าให้พี่นายเล่าหน่อยได้ไหมคะมีอะไรบ้างอ่ะอย่างลู่วิ่งแล้วก็มี
ค่ะก็ก็จะมีเดี๋ยวมีอีกเยอะเลยค่ะ จริงๆเราจะบอกว่าเรามีซ่อนอีกเยอะ แต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะเป็น spoil ต้องต้องดูใช่มีมีอีกเยอะเลยค่ะ
เป็นการเฉลย
ทำไมพูดแล้วอยากรู้เลยอะวันนี้
เอ๊ะก็บอกว่าพูดแล้วจะ spoil เฮีย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว spoil ใช่ไหมโอเคห้ามบอกโอเคต้องติดตามนะฮะ
โถสักนิด
ความความน่าสนใจ
อยากรู้สักนิดไหมอีกอีกสักอย่างหนึ่งไหมคะ
ตานี่เขาพี่หนอ
โอ้อยากรู้
ยังไงยังไง
มันมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นซีนที่ตัวเกศสุรางจะนำลูกๆทุกคนออกกำลังกายในบ้าน
อ่ะ ซุมบ้าเหรอคะ การเกตซุมบ้า
เอา ด้วยด้วยอุปกรณ์หนึ่งหนึ่งชนิด
ค่ะ
ที่ทุกคนจะส่ายเอวกันอย่างสนุกสนาน
อุ้ยอุ้ยฮูลาฮีปแน่เลยอ่ะ
อุ้ยจะไม่รู้รู้ว่า สมัยก่อนเรียกคุณนะฮีฟ
ฮูลาฮีป เดี๋ยวพูดจริงๆแล้วจะเฉลย
อ๋อ อันนี้ต้องไปดูเองว่าใช่หรือเปล่า
จ้ะ
นะฮะอ่ะทีนี้มาถึงพี่หน่องบ้างนะครับความยากของตัวละคร นะฮะ เอาของพี่โป๊ปก็ได้
พี่โป๊ก่อนนะคะ
โอ้โหยากสุดๆ
ครับ
เอ่อแฝดค่ะแฝด
อ่ะ
ใช่
พี่พี่จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าพี่โป๊แฝดสามจริงๆน้องเบลเนี่ยไม่ใช่สองนะคะน้องเบลสามเหมือนกัน
แต่
สามใช่
ค่ะเป็นการะเกดอีกตัวหนึ่งนะคะคุณตาลเกศสุรางและการะเกดค่ะแต่จะออกตอนไหนเดี๋ยวต้องคอยชมค่ะสำหรับเรื่องฉากแฝดและความยากนี่เราร่วมกันหมดนะคะพี่นาย <laughs> ความยากก็คือปกติเนี่ยแฝดสองก็ยากแล้วทีนี้ในแฝดสามนอกจากยากในเรื่องของการถ่ายทำนะคะน้องน้องเบลกับพี่โป๊บอกว่าเราละครห้าตัวแต่เราเล่นกันสองคน
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้น
มีฉากที่ต้องเข้าด้วยกันก็ประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ได้พี่นายมาช่วยล็อกเฟรมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ปกติแฝดสองเนี่ยเราถ่ายแล้วก็มา match กันอันนี้นอกจากเป็นแฝดห้าแล้วไม่ได้แค่ห้าคนยังมี family ทั้งครอบครัวคิดดูว่าเราต้องถ่ายห้าครั้งและไม่ใช่ห้าคนนะคะเนี่ยค่ะน้องๆในบ้านเนี่ยก็
เล่นซ้ำกันหมด
ต้อง ต้องถ่ายกันหมดเลยห้าครั้ง
ซึ่งต้อง เล่นซ้ำแบบล็อกกล้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ทุกคนต้องเล่นซ้ำกันหมดค่ะ
ใช่ ต้องเล่นให้เหมือนเดิม
หมูขนลุกสองเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่นแค่ห้าครั้งอันนี้นะคะห้าครั้งอันนี้คือเป็น
ค่ะ
master ไม่นับเจาะไม่นับ
ใช่ ค่ะ
ภาพแคบภาพ
อ่าต้องเจาะอีก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่ปวดหลังกันเหรอคะนักแสดงด้วยอ่ะ
เป็นเหตุผลที่ทำไมถึง
นักแสดงที่เข้ากับแฝด
เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงทะลุไปหนึ่งร้อยห้าสิบคิวค่ะ
แต่
อ๋อหรือเปล่าโอ้โห
ค่ะ ร้อยห้าสิบคิวปีแปดเดือนค่ะกว่าจะถ่ายกันเสร็จ
อันนี้สี่ภาคหรือเปล่าฮะร้อยห้าสิบ เฮ้ย
ก็ต้องยอมไงเพราะว่า
ต้องยอมต้องยอมเนาะ
รายละเอียดเขาตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นี่ไงคุณภาพขนาดนี้เรตติ้งสูงขนาดนี้เห็นไหม
ค่ะ ถ่ายยากแล้วตัดต่อยากอีกค่ะ
ยากกว่าอีก
โอ้โห ต้องแมทต้องพร้อมกันต้องไม่โดดสีต้องไม่ต่างแสงเปลี่ยนเอาพี่นายถ่ายต่อจริงแต่พระอาทิตย์หายไปแล้วแสงเปลี่ยน ซี จี เนี่ยต้องมาแก้หมดเลยกว่าจะนั่งดูเอฟแฟดครบห้าแล้วให้มันเนียนทั้งฉากเนี่ยไม่ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันสำหรับการตัดต่อด้วยนะคะแล้วก็
อ่าใช่ เห็นพี่หน่องบอก
ค่ะ
บอกว่า ซี จี ก็ พฤโหดเหมือนกัน
ซี จี มหัศจรรย์มากค่ะเรื่องนี้ก็บอกว่าที่เห็นสวยๆนะคะมาด้วย ซี จี ด้วยค่ะผสมกันหมดเลยค่ะ
สุดๆพี่เอก
เนาะ
เลยไม่มีเราในเรื่องไง เพราะอะไรคุณเอกกี้ถ้าให้เล่นห้ารอบเหรอคะกลับบ้านตั้งแต่รอบสองแล้วค่ะ
พูดซะ พูดซะรู้จริง
เรา
จริงจังอ่ะน้องเบลน้องเบลว่า
อ่าน้องเบลเล่าหน่อยน้องเบลเล่ารายละเอียดของสาม
เออ
character ของเราหน่อยความยากในการทำงาน อืม
ค่ะ ยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อตัวแรกก่อนคุณหญิงการะเกดเขาจะมีพัฒนาการของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องเล่นย้อนไปตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นบุพเพสันนิวาสที่ยังไม่มีลูก ไปยันมีลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกโต คือเราต้องมานั่งลำดับว่าตอนเนี้ยเราโตตัวเราอะโตไปถึงไหนแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ
วุฒิภาวะของความเป็นแม่ที่ด้านในอะเรายังเป็นคนที่สดใสเหมือนเดิมแต่ว่าเอ้ยเราเป็นแม่คนแล้วนะมันต้องมีมันต้องมีความโตขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าพอ เออไม่ได้อยู่ต่อหน้าลูกๆเราก็จะเป็นเรากับพี่ผิงพี่แยมก็เป็นเราเหมือนเดิมที่มี inner เดิม
อ๋อ
ค่ะก็จะมีหลาย layer หน่อย โดยเฉพาะอากับคุณพี่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความ sweet มากขึ้นเพราะว่าเรา
ครับ
เพราะว่าเข้าหอลงโรงกันแล้วมันก็จะมีการโล้สำเภากันอยู่เรื่อยๆ
ดีมากจ้ะ เออ กุ๊กกิ๊กหน่อย น้องตะเภา
รถสภา
อ๋อ
ล้อบนลูกวิ่งหรือเปล่าคะ ล้อที่ไหนอะ
หรือว่ารู้ล้อบทคุณให้หีบหรือเปล่า
มูลฮีฟ
คุณให้
คุณเบล
อ๋อเหรอ
มีไหมเป็นแต่งตัวเป็นการะเกดแต่ว่าเผลอแอคเป็นพุตานมีบ้างไหมคะ
แล้ว เออมีไหมฮะ
ค่ะไม่มีค่ะ
มีไหมคะ ไม่มีโอ้แม่เห็นไหมเขาเก่งค่ะเขาทำกันบ้านมาอย่างดี
แม่น่ะ เออ
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นพุตานพุตานก็จะยากมากเพราะว่าเขาไม่มีความทรงจำวัยเด็กฉะนั้นเขาก็เลยมีความสับสนในตัวเองว่าตัวเขาอะเป็นอะไรแล้วไม่มีความผูกพันกับใครมันเป็นมันผิดที่ฉันหรือมันผิดที่อะไรเขาก็จะมีแบบ question ในตัวเองตลอดอย่างเงี้ยค่ะจนพอวาร์ปมาอยุธยาก็ไม่ได้อยากมาไม่ได้อยากอยู่แต่ว่ามันกลับไม่ได้ก็
อ่า อ๋อ
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เอองั้นฉันก็อยู่ไปละกันนางก็เลยมีความฮึดสู้ แล้วก็จะอยู่ต่อโดยที่มันจะมี layer ของความอย่างที่บอกค่ะคุณตาลเขาเป็นเหมือนคนมีสองบุคลิกถ้ามีใครมากระตุ้นเขาหรือทำให้เขาโกรธอ่ะเขาจะขึ้นแล้วเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ก็ไม่ธรรมดานะเราอะ การแสดงของเราอะ
และไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายยากมากต้องต้องมีสมาธิด้วย
ค่ะ และฉากฉากที่ยากมากก็คือฉากที่คุณหญิงการะเกดต้องมาเจอกับพุตาน
ค่ะ
ค่ะแล้วแบบเล่นโดยเราคนเดียวแล้วมันเป็นฉากที่มันเฉลยอะไรบางอย่างมันมีมันมี มันเป็นฉากอารมณ์ฉากหนึ่งอะ
โอ้
ค่ะ
เฮ้ย
ที่มันยากมากสำหรับเบล
อี พี ฉากนี้เราจะได้ดูกันประมาณ อี พี ไหน
อะไรนะคะ
ประมาณ อี พี ไหนฉาก
อี พี ไหน อีกไม่นานแล้วนะคะ
โอ้ยต้องติดตาม
ใกล้ได้ดูแล้วค่ะ
โอ้
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
และอย่างที่พี่หน่องบอกว่าก็มีการะเกดอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัว
ก่อนหน้านี้เบลไม่เคยพูดเพราะว่าจริงๆมันถ่ายนานแล้วแล้วเบลลืม
อ้าว
อ่ะ
<laughs> ว่าเบลได้เล่นน้อยด้วย
ร้อยห้าสิบคิว ร้อยห้าสิบคิวค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีการะเกดมาแจมด้วยสำหรับภาคนี้ค่ะ
เออ
นี่ไงสาม character ก็ต้องคอยติดตามแต่นอกเหนือจากพระนางแล้วนะคะแก๊งนี้ก็สร้างสีสันเหมือนกัน
ถูกต้องนะฮะเป็นแก๊งกลุ่มบ่าว
กลุ่มบ่าวแซ่บมากยกมือหน่อยค่ะกลุ่มบ่าวค่ะอยู่ตรงไหนกันคะเอาข้างหน้าหลังพี่ตุ๊กแจ
นี่พี่จุ๊บแจงโบส
น้องนุ่น
พี่โน นจ้าจ๋าพี่พี่รอน
นี่ไงอ่า
อ่าเน่
แก๊งบ่าว
เออ
มีเครื่องขยายเสียงอยู่ไหมคะให้เมาส์กันหน่อยสิคะไหนใคร
พี่โนนพี่โนนพี่โนน
จ๋า
พี่โนนเขา
อยู่นี่จ้ะแม่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ลองเล่นบทแฝดหน่อย
ให้พี่นุ่นเล่นแฝดเหรอ
บทแฝดหน่อยเพราะว่าอย่างอย่างไปบอกว่ายาก
ให้นุ่นเล่นแฝดสงสารนุ่นอ่ะนุ่นลองสิจ้าลูก เล่นเป็น
ให้หนูเนี่ยนะเล่นแฝด
ลองดูท้าท้าท้าทาย
หนูทำได้อย่างเดียวคือสองเสียงแค่นั้นเองพี่
ได้ทำอะไรได้เลยแหละ
จริงเหรอแม่
ใช่เพราะว่าเรามีสีสันไง
ได้ ได้เพราะวันนี้สามีเธอมาเธอต้องทำให้ได้
พี่แอมเร็วเล่นโชว์สามีหน่อย
ช่วยเล่นเป็นทั้งพี่ผินและพี่แย้มในคนเดียวได้ไหมคะ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณน้องเบล ขอบคุณน้องเบลค่ะ
มันยากนะ
มัน
จริงๆ
มันก็ไม่มีอะไรง่ายหรอก
ผินเล่นยังไงอะเบล
เอาหนูเดินมาข้างหน้ามาใกล้ๆนี้สิ มากันทางด้านหน้าจะได้เห็นเลย
ผินเล่นยังไงอะ
ฮะ
ผินเขาต้องเล่นยังไงนะ
ให้พี่อ้นเล่นเป็นพี่ผินแล้วกัน
ห้าสี่สามสองให้ว่าเล่นเป็นอะไร
พี่ผินค่ะ
อ้าวยากขึ้นมาอีกพี่อ้นเล่นเป็นพี่ผินอีก
เอ็งว่าใช่ไหมอีผิน
เขาว่าชายหลายทีแล้วเป็นตุ๊ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
เสียงเอ็งเสียงเอ็งแปลกๆนะอีผิน
ข้าไปทำข้าไปฉีดปากกับหมอโจ้มาเมื่อวานมันก็เลยลงมันอาจจะลดเส้นเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเอามันเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ
เอาสิพี่แอม ดูสิดูสิเนี่ยใส่โจงนุ่งโจงแต่เดินเดินบิด
ไหน เออ
เดี๋ยวก่อนอ๋อสมัยก่อนเขาเมาส์กันอย่างนี้เหรอจ๊ะ
ใส่ว่าตอนนั้น
นี่เหรออย่างนี้เหรอฮะ
เอาแล้วแย้มแสดงอีกแล้วแย้มเป็นแย้มสิแล้ว
เจอแล้ว
แย้ม
อันนั้นผู้ชายใช่ไหม
ตุ๊กตา
ข้าข้าจีบได้ใช่ไหม
ตาตา เออเองลองไปจีบเขาสิ ขอโทษนะคะ
เอง
ขอโทษค่ะ
เองเข้ามานะข้าสู้นะเว้ย
อุ้ย แมนมากเลย
ผู้ชายผู้ชายสมัยนั้นเขาใส่
เอง
เขาใส่ถุงน่องเหรอ
เองเอง
เอ๊ะ
ไอ้เองก็กลัว ถ้าไม่เคยโดนมือหญิงที่ไหน
เองเอง
อ้าว
เธอคะเราต้องไม่กรี๊ดค่ะ เราเป็นผู้ชายค่ะเธอคะ
ว่า จากพี่ค่ะคุณระวังลื่นค่ะ
คุณแย้ม
ตัวคุณแย้มคนนี้เล่นเป็นแย้มใช่ไหม
แย้ม
ประมาณนี้
อาเสร็จ
อีกสี่คนเล่นเป็นใครบ้างจุ๊บแจง
พี่จุ๊บแจง
ค่ะ ก็เล่นเป็นจวงนะคะ
จวง
วันนี้แม่ปริกไม่มานะคะ แม่ปริกติดภารกิจค่ะนะคะ
แม่ปริกไม่มา แม่ปริกติดติดอะไรคะ
จ้ะ ติดอะไรนะคะ
ติดภารกิจนิดหน่อยค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะนะคะ
ติดภารกิจนิดหน่อย
นิดหน่อย
อยากรู้ภารกิจนั้นเลยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ต้องยุ่งเขาค่ะ
ค่ะตัวตึงตัวตึงอ่ะพี่โมดพี่โมดค่ะ
พี่โมดพี่โมดพี่เอกกี้ก็ชอบค่ะ
เฮ้ย ไอ้จอย
จอยครับ
ไอ้จอยเล่าสิ
จอยแล้วสิ
เฮ้ย
ทำไมสองเสียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเมื่อกี้เราให้ออกไปเมื่อ
จอย อะไรนู่น
มันหลายคน
กี้ให้หนูออกไปคืออะไร
มันเป็นหน้าที่พิธีกรที่ต้องเข้ามาแล้วก็พูดคุย
แล้วพอหลายคนมันเลยต้องพูดเร็วๆในบางคนก็อย่าว่ากันได้ไหมล่ะ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงบอกเลยใช่ไหมว่าเล่นเป็นอะไรโอเคจบ
ไม่ เมื่อกี้ไม่เห็นเดินมาหาเลยอ่ะพี่จุ๊บแจงเล่นเป็นไรอ่าโอเคโอเคต่อไปนะ
ก็เจอกันบ่อยแล้วตามงานนู้นงานนี้ก็ก็คุย
อ๋อเหรอ
คุณเอกกี้คะดูสายตาพี่โต๊ะหนึ่งด้วยค่ะ
เบาๆพี่ต้องได้รอสักครู่นะคะเดี๋ยวได้คุยกัน
โทษนะคะเยกุยเราแบบนึงนะคะพอดีว่ามีพิธีกรสองคนเองอะค่ะถามไม่ทั่วถึงโมดพูดสิ
ครับผม
พูดสิว่าเบอร์อะไรพูดสักทีจะได้จบจบศูนย์แปดอะไรศูนย์
ลอยมามาหมื่นคนค่ะมอสมอสมอส
เลขบัญชีแทน
โมดหรือโมดพี่พูดว่าอะไรโมดพูดอะไรโมด
มอสหรือโมสได้หมด
หันหมดครับหัน
แล้วเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร
มอส
พี่พูดผิด
มอส
วาย ชื่อโมดชื่อโมดได้ไหมจะได้ชื่อพูดถูก
โมดก็ได้ครับโมดก็หัน
มอส
โมดไอจีอะไรแล้วโมดเอาโมดไอจีอะไรแล้วสิ
ผมบอกเลขบัญชีแทนได้ไหมครับ
ได้จ้ะเอาสแกน คิว อาร์ code ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา
โมดลูกอ่ะ พี่เอกอาจจะดีเอ็มไปนะ
บอสเล่นไหนลูกจอย
ครับผม
บอกแล้วใช่ไหมลูกเล่นเป็นใครอะไรยังไง
อ๋อเล่นเป็นจอยนะครับจอยคนเดิม
พูดสามรอบแล้วค่ะเฮีย
เพิ่มเติมคือหนวด
น่ารักขอบมือจ้ะ เชิญจ้ะ
นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะ
อึ่งอึ่ง
ค่ะ
อึ่งยังไงอึ่งสวยอ่ะ อึ่งเป็นแฟนกับกับจ้อยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ย เออ
ในเรื่องมีแฟนนะคะ
เดี๋ยวไม่มีแฟนเป็นใคร
ไม่บอกให้ให้ทุกคนเดาเองแต่ว่าแซ่บแซ่บมาก
โอเคไปทำกันเองนะ เป็นแฟนกับพี่ต้องเด็กเหรอคะไม่เรื่อง
เธอสามีเธอเล่นการพนันแล้วก็ซ้อมพี่จุ๊บแจงบอกในเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามีเล่นไพ่ค่ะ
โอ้ย
ค่ะแล้วก็เล่นการพนันแล้วก็ซ้อมแล้วก็ออกโหนกระแสค่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อน
ในเรื่อง
ในเรื่องนี้ออกมีของกระแสด้วยเหรอ
จะได้นึกภาพออกใช่ไหมผัวอึ่ง
อ๋อใช่ค่ะใช่
แต่พูดชื่อไม่ได้ตอนนี้
ชื่อชื่อไอ้ขามค่ะแต่ว่า
ไอ้ค่ะแทมมารีนมาค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
โอเค
โอเคอ่ะมาถึงรอน
จ้ะ รอน
ครับผม ครับ
รอนว่าพี่สองคนเหนื่อยไหม
<laughs> กำลังจะถามอยู่พอดีนะครับผม
รอนอยากเล่าอะไรเล่าเลยจ้ะ
ครับก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นพ่อเพิ่มครับพ่อเพิ่มก็จะเป็นเขาเรียกว่าบ่าวประจำตัวของตัวแม่พุตานนะครับ
โอ้
ซึ่งซึ่งส่งมาดูแลเนี่ยจากคุณยายกุย
Secretary
นะแต่ว่าจริงๆเนี่ยจะมีสองคนก็คือมีผมแล้วก็นะครับน้องอึ่ง
อาจจะลืม
ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่างานแบบสาวๆอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็จะเป็นสายแบบว่าออกกำลังต่างๆพายเรือสากบะทำนู่นทำนี่นะครับก็ทำตามสิ่งที่เขาแบบว่าอยากให้ทำได้ทั้งหมด
อุ้ย
อ๋อหนูพายเรือเนาะ
ถูกต้องครับแล้วก็คืนนี้ออกแล้วนะครับฝากติดตาม
อ๋อ
อ่
ด้วย
คืนนี้
า
ใช่ครับผมออก
ว้าว
เช็ครับเช็คเลยรับเช็ค
ใช่ครับออกตัวแรงด้วยรอติดตามว่าเปิดตัวยังไงรอดูเลย
คืนนี้คือ อี พี สี่
อี พี ที่สี่ครับผม
อ่า อี พี สี่ได้ตังค์แล้ว ออกแล้ว
ขอบคุณครับ
เขาได้ไปตั้งแต่
คุณต่อไปต่อไป
นี่คือแก๊งบ่าวนะคะขอเสียงปรบมือให้แก๊งบ่าวหน่อยนะคะ
อาประเมินแก๊งบ่าว
ต่อไป
ต่อไป
ตอนแรกอ่านชื่อยายท่านนี้นะคะนึกว่าเปิดแล้วก็ต้ม พี่ตองเหน่งยายกุยอุ้ยพี่ตองเหน่งสวัสดีค่ะสายตา สายตากลับไปที่นั่นดีกว่าค่ะ เกรงใจกัน
เชิญครับนี่พี่รัตราวตรงเอก
พี่รักนะ
ยายกุย
พี่รัก พอพูดถึงยายกุยกลับนั่งเข้าที่เลยครัวค่ะ พี่ตองค่ะ
พี่โตเชิญค่ะ
ให้พี่ตองเล่าถึงบทบาทของยายกุยในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ยายกุยก็เป็นประชาชนธรรมดานะคะที่ก็ สังกัดออกยาวิสุทธิสาธรแล้วก็มีอาชีพทำ สวนผัก แต่ก็มีที่ให้เช่าด้วย
ค่ะ
มีก็เรียกว่าก็มีฐานะพอสมควรนะคะแล้วก็ทำงาน
ค่ะ
ปลูกผักแล้วก็ จ่ายภาษีอากร
ใจดี
ก็ไม่ได้ใจดีค่ะเป็นคนที่เป็นคนคุมคน
อ่า <laughs> อ้าว
เป็นคนที่คอยคุมคน
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งก็มีโอกาส พิเศษ ได้อุปการะคุณตา
อ๋อ
เป็นเด็กในสังกัด
เด็กในสังกัด
ค่ะ
ของยายกุยเซ็นสัญญา
ใช่
ใช่
นานแล้วก็มีหลานด้วย
มีหลานด้วยค่ะ
มีหลานด้วยคนหนึ่งชื่ออะไรละแม่กลิ่นมาค่ะแม่กลิ่นที่มีฤทธิ์เดชหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าหนูกุย
และกลิ่นเล่นโดยน้ำตาลพิจักขณา
น้องน้ำตาลใช่ไหมคะแต่น้ำตาลก็ต้องต้องงัดกับพุตานด้วยไหมคะ
ค่ะ งัดเวอร์ค่ะ
อย่างแรงใช่ไหมคะ
ที่สุดเลยค่ะเป็นคู่ปรับค่ะ
มันยังไงอะน้องเบลคือดูแล้วไม่ถูกชะตาหรือยังไง
เหมือนว่าเราไปแย่งพื้นที่เขาอะแล้วเขาอะก็รู้สึกไม่ถูกชะตาเราจริงๆตั้งแต่แรกนั่นแหละแล้วก็คอยหาเรื่องเราตลอดให้เราไม่สามารถอยู่ที่นี่และบ้านนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะโอ้โหนี่ขอยอมรับเลยนะคุยกับทีมงานไปเถียงทีมงานบอกว่า พี่โต้งเหน่งเขาเล่นร้ายมากนะเรื่องนี้เขาร้ายแบบร้ายแรงมากเหมือนกับเหมือนเป็นเหมือนเป็นหมอผีบอกพี่อันนั้นทองเอกหมอยาพี่ <laughs> อ่าขอโทษค่ะ
คุณค่ะ
ยังไม่ลืมต้น
ขอโทษนะ
คุณค่ะ
ยังไม่ลืมต้นจากเรื่องนั้น
เออ
ก็เลยบอกเอาใหม่อ๋อยายกุย
ถูกต้องเด็กกุย
ยายกุยเสียภาษีด้วยนะคะไม่ได้ธรรมดานะคะเสียภาษีอากรค่ะ
ค่ะ
ใช่ทำทำตัวแบบเป๊ะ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 
นะคะ เป็นคนดีในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นแก๊ง ยังไม่แก๊งเป็นน้องป๊อปก่อนนะเพราะน้องป๊อปอยู่ใกล้แก๊งชายดุนะ
พี่เอกต้องมาตรงนี้แล้วค่ะ
ไม่น้องป๊อปคือแบบเขาในเรื่องอ่ะ
ครับผม
ผู้หญิงยี่สิบกว่าคนน่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ป๊อป
ครับ
เหนื่อยไหมอ่ะ ในการพูดคุยกับผู้หญิงยี่สิบคน
ครับ ก็เป็นเป็นตัวแทนพ่อบ้านใจกล้านะฮะแต่อยากจะบอกก่อนก็รับบทหมู่ส่งนะครับ
มูโซ
เป็นผู้คุมหอกลอง พูดง่ายๆเลยว่าเป็น
จ้ะ
หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของกรุงสิงห์
อ๋อ
<laughs> ครับผม ครับผมประมาณนั้นแล้วก็ปล่อยเงินกู้ที่บ้านก็เลยพอมีฐานะครับผม
อืมมีอวดเบาๆนิดๆได้ป่ะ
ครับผมนิดนึงก็เลยต้องดูแล คนเยอะหน่อยฮะ
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหม
ประมาณก็
ก็คือยี่สิบคนนะเนาะ
ดูดูแลคนเยอะมากกว่านะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะหมูสง
ผู้ส่งครับ
หมูสงโอเค เอาต่อไป
อ่าหมูโสยังก็ต้องคุยแกผู้หญิงก่อนแต่คุยแกผู้ชายก่อนก็ได้เนอะ
อ่า
ก็คุยผู้หญิงก็ได้
ผู้หญิงก่อน
เอาผู้ชาย
อ่ะผู้หญิงก่อนก็ได้รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
Ladies first ครับผม
อ่า lady first จ้ะนี่แก๊งผู้หญิงบ้าง
มาแก๊งสาวสวยเอาแต่นั่งแยกกันเหรอลูกเหรอ ใช่ไหม
มีใครกันบ้างเล่นเป็นใครกันบ้างคะสามสาวแล้วก็หนึ่งสาวทำไมไม่นั่งรวมกลุ่มกันนะน้ำฟ้าลูก
นั่นสิทำไมหนูได้มานั่งอยู่
<laughs> เวลาคุยพี่ก็เลยงงเลยว่าเออจะคุย
พีพี พีพีน้องซีนยี่หวานะคะแล้วก็น้ำฟ้ามานั่งตรงนี้อ๋อเพราะว่าการแต่งตัวของหนูไงเป็นแบบเป็น
พี่หวา น้ำฟ้า
อยู่กับพี่อ้นได้
เออ
เดี๋ยวหยิกเลย
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ไอ้เขาเขาเป็นน้องผมอยู่
หนู
เอาเป็นน้องเป็น
กับผม
อ๋อ
น้องมันต้องไปขึ้นชั้นขึ้นชั้นโครงสร้าง
อ่าถูกต้องครับ
อ่าถูกต้อง
แล้วทำไมลูกแต่งลูกต้องแต่งแตกต่างจากคนอื่น
อ่า
ค่ะน้ำฟ้ารับบทเป็นแม่หญิงแพรจีนค่ะ
อ๋อ
ใช่จะเป็นลูกของพญาโกษาจีนกับแม่ผ่องค่ะ จะมีเชื้อสายจีนนิดนึง
เรื่องราว เนาะผมหนูสวยเดี๋ยวพี่จะเรียนแบบไปออกอีเวนต์หน่อย ยกช่อขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปิ่งปิ่ง
ใช่น้องก็น่าสวยด้วยแหละ
ก็ทำ
ก็ก็คือก็ก็น้องก็สวยไง
ก็ทำหมอโจ้แล้วนะ
น้องก็สวยไง
ใช่ คนละแบบน้องสายตาเหมือนกับแบบสงสารแล้วมีเมตตาขึ้นมาขอบคุณนะ
คนละแบบ
เอาไปอีกสามสาวบ้าง
อ่าแต่ละคนเล่นเป็นใครบ้างลูกป่ะพีพี
ขอโทษนะคะ
ซีแล้วก็ ยี่หว่าลูก เธอก็เออเวทีมันกว้างไปอ่ะ
ดิฉันไปดิวนุ่นกับพี่จุ๊บแจงว่าให้คนละห้าพันแล้วมาสัมภาษณ์กัน
แล้วแบ่งคนนี้
ดิฉันจะไปพักกินมากระลองค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
ยี่หวา
ยี่หวาค่ะรับบทเป็นแม่หญิงเรียมค่ะ
ค่ะ แม่หญิงเรีย
ก็เป็นลูกพญานาหมื่นนะคะ ดูจาก
อุ้ย
ทองที่ใส่
มากมายรวย rich
โอ้ยตายแล้วอวดกันใหญ่เลย
รวยมากนะคะ
rich นะ
แล้วก็เอ่อเป็นตัวละครลับที่จะออกมาให้คนอยากเป็นตัวแทนยี่หวามากๆคือ
ริช ตัวละครลับ
คนอิจฉาแน่ๆ ถ้าหวาออกไปแล้วคงอยากจะเล่นแทนหวามาก
อุ้ย
หวาถ่อมตัวนิดนึงได้ไหมลูก หวาคะ
ก็หวานพูดความจริงในบทไง
อ๋ออันนี้คือในโบเออ
ในบทในบท
ในบทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือแสดงออกชัดเจนเลยว่าชอบพ่อเรือง
พ่อเรืองกับพ่อฤทธิ์
ใช่
แล้วแล้วแล้วในเรื่องมีอะไรคะ
เธอ เธอตั้งใจฟังเกินไปนะ
แล้วในเรื่องมีสับสนไหมเพราะว่าพ่อเรืองพ่อฤทธิ์เขาเป็นแฝดไง
ไม่เราเป็นคนแน่วแน่
โอ
รักเดี้ยวใจเดียว
นี
เออ่อันนี้ต้องติดตาม
ต้องคอยดู จ้ะ
นะครับอ่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะซีนนะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นแม่แก้วค่ะ
สี่
ก็เป็นลูกสาวนะคะของพี่หมื่นแล้วก็แม่การะเกดค่ะ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
อ๋อในเรื่อง
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้องสาวใช่ค่ะ
แม่แก้วกับแม่ปลา
อ่ะพีพี
พี่ปี
ก็พีพีนะคะรับบทเป็นแม่ปลางค่ะ ก็ character ก็จะมีความแสบความซนแล้วก็เป็นเหมือนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแม่การะเกดค่ะ
โอ้โห เรียกว่าใครตาขาบค่ะคนนี้
อ๋อเหรอ
นี่คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บู๊กับน้องเบลใช่ไหมคะ
ในเรื่องเออ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้ากับพุตานเนี่ยสองคนนี้จะเป็นเพื่อนพุตาน เพราะว่าพุตานมีความแปลกเหมือนแม่เขา
อ่า
เขาก็เลยชอบเราเป็นพิเศษ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าในฐานะลูกก็คือแม่แก้วจะเป็นหลานคุณย่าเขาจะเรียบร้อยนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็แม่ปรางเนี่ยก็เป็นลูกแม่ได้เลือดแม่ไปเต็มๆค่ะ
อ่านี่ไง
เขาบอกว่าสองคนนี้มีฉากบู๊ในตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
เล่าค่ะเล่าหน่อย
โอ้โห เรียกได้ว่ากว่าจะถ่ายทำกันได้ฉากเนี้ยต้องบอกว่าทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็ถ่ายกันเป็นวันๆค่ะ เพื่อให้ได้ฉากนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด แล้วเราก็ต้องเรียนยิวยิสูด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ ก็เรียกว่าฉากนี้ก็จะเป็นการต่อสู้รูปแบบใหม่ที่แฟนๆอเจ้าช่องสามคนจะได้เห็นว่ามันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่รวมกันระหว่างไอคิโดของพี่พุตาแล้วก็เป็นยูยิสูของพี่แก้วแล้วก็แม่ปลา ใช่ค่ะ
อยู่ที่สูง
ใช่ค่ะ
นี่ นี่มีแชทเขาส่งมา
คุณหญิงการะเกดสอนลูกเอาไว้
อ๋อ
เอาไว้ป้องกันตัวเผื่อมีเหตุร้ายค่ะส่วนพุ
เออ อันนี้ต้อง
ค่ะ
ตานเขาก็เป็นของเขาชื่ออะไรนะจ๊ะ
ไอคิโด
ไอจิโด
เออ
ค่ะ
น่ารัก
ลืมบ้างอะไรบ้างแม่
มี
หรือบ้านอะไรบ้างร้อยห้าสิบคิวเข้าใจนะ
เราฉากบูอันเนี้ยไม่ได้ถ่ายเสร็จในวันเดียวนะคะ
กี่วันฮะ
เราซ้อมสองวันถ่ายทำก็สองสามวันสองวันนะคะ
โอ้ย
หนูน่ารักจังเลยหนูให้คิวเยอะมากเลยอ่ะ
ดีว่ะ
น้องเบลแล้วทุกคนคะ
จริง
นี่มีแชทส่งมา
ว่า
นางฟ้าหน้าหมั่นไส้มาก
เฮ้ย
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ใช่ใช่ไหมไป
น้ำฟ้าอยู่โน้น
อ๋อน้ำฟ้า
น้ำฟ้าคือคนนี้
นี่คือยี่หวา
โอ้ย
พี่ไก่ขอโทษนะคะ
น้ำฟ้าคนนี้
อย่าถือสานะฮะพวกเรา
ก็เนี่ยเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์พี่หน่องหนูจำได้น้ำฟ้า
ทีหลังนะขอให้มีชาร์ตโครงสร้างว่าใครเล่นเป็นใคร
ไม่เราออกมาสาม อี พี หนูว่าหนูซึมซับได้เท่านี้พี่หน่องก็น่าจะปลื้มใจแล้ว
และอีบอกว่าอีบอกอีบอกว่า
ที่ต้องว้าไปตรงนั้นที่ต้องว้าไปตรงนู้นไม่แต่ยี่หวาเมื่อกี้ยี่หวาเล่าแล้วก็น่าหมั่นไส้ไงก็เลยคิดว่ายี่หวามียี่หวายี่หวายี่หวาเป็นเป็นตัวละครลับ
อีหวาอยู่นี่ ใช่แล้วก็น่าหมั่นไส้มาก
อ่ะแม่แก้วแม่แก้วซึ่งตอนแรกอ่านสคริปต์นึกว่าคุณแม่ของน้องณเดชน์มาอ๋อไม่ใช่แม่แก้วเป็นพี่น้องกับแม่ปลา
จำไว้ ไว้คนละคน เธอนี่นะ
จริงๆอ่ะงานนี้ต้องใช้พิธีกรห้าคน เพื่อช่วยกันทำกับพี่ตอง
เธอผู้ชายรออยู่เขาต้องการให้เราทำต่อ
นะคะ ไม่สิไปคุยกับน้ำฟ้าก่อนเมื่อกี้มีแชทมาว่าน้ำฟ้า
อ๋อน้ำฟ้าน้ำฟ้าไม่จบน้ำฟ้า น้ำฟ้าอยู่นี่จ้ะ คุยคุยคุยเดี๋ยวคุยกับผู้ชาย
นุ่นในระหว่างเดินมามันก็ให้ข้อมูลใส่หัวมาอีกแม่แม่คนนี้เขาเล่เป็นลูกหลุยนะฟอคอนฟอคอน
อะไร ว่า
ยังไม่ถึงคิวใจเย็น
เธอ ออกหน้าตา
อยากกดปลอบใจ
เธออย่าเพิ่มข้อมูลอะไรให้ฉันนะได้ไหมตอนนี้
ข้อมูลเดิมยังจำไม่ได้เลย
ๆไปน้ำฟ้าค่ะไป
ตอนนี้จะเป็นจะจำบัตรจอดรถให้ฉันได้ไหม สิ่งที่เธอควรจะทำพี่เอพระสิ
เธอเธอจะเป็นน้ำฟ้า
พี่เอพระสิจริงนะ
ใช่ไง พี่เอกนั่งเป็นนี่เลย
เจ้าพระองค์ดำแรกตา
นี่ คุณคะยังไม่คุยเจ็ดคนนะคะรอแป๊บนึง
เดี๋ยวผู้ชายอีกสี่คนนี้เดี๋ยวเราไปไลฟ์ที่บ้านพี่เอกกี้ได้ไหมคะ
ไปไปถ่ายคลิปที่บ้านพี่เอกกี้สัมภาษณ์
พี่นาย หนู
สู้ๆค่ะ
หนูไข้สี่สิบสองแล้วนะคะ น้ำฟ้า
น้ำฟ้าพูดค่ะ
ค่ะ หน้าหมั่นใจมากไปเรื่อง
ทำไมอ่ะทำไมต้องแบบ
ก็เนี่ยจะมาถามเขาส่งแชทมา
เขาส่งแชทมาใครส่งแชทมา
ใช่มีคนบอกข้อมูลฮะ
ใคร
ไม่ต้องรู้ค่ะ
อ๋อ
ทำไมลูกหน้าหมั่นใจคะ
ค่ะน้ำหมันไส้เพราะว่าเราเป็นไฮโซแห่งเมืองอยุธยา
โอ้ยแต่ละคน
จริง
ยี่หวาก็ได้
ดีกว่า
นี่
น้ำฟ้ามาแล้ว
ไอ้ไอ้คนรวยนี่
ไม่เป็นไรค่ะอยู่ในบท
อ๋อ แล้วหนูก็จะแบบ
ๆอันนี้หนูพูดตามสคริปต์
ใช่พูดตาม
ใช่ใช่แล้วไงเราก็จะขี้อวด
เป็น ก็ ใช่คือเราเป็นไฮโซแห่งเมืองอยุธยาเราสวยเรารวย
เลิศ
แล้วเราก็เหมาะกับพ่อฤทธิ์ที่สุด
เหรอลูก
อ๋อ
แต่ว่าพุตานพอได้มาอยุธยาเนี่ยเขาได้แย่งชิงตำแหน่งนั้นไป
ต่อต่อเลย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูหนูได้แสดงร่วมกับโอมปีเตอร์ไหมจ๊ะปีเตอร์แพน
แสดงน่าจะ
อ่าหนูไปคุยกับเขามาไปคุยด้วยกันเอออ่ะ
ได้ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
หาน้องช่วย
ใช่ค่ะหาตัวช่วย
อ่ะเอามาโอมโอม
โอม
โอมปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนเหมือนคุณอนาบุญนาคตอนเด็กๆเลยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับผม
ปีเตอร์แพนโอม ปีเตอร์แพนดีอ่ะอย่าไปคุยกับเธอ
ครับ สวัสดีครับ
ปีเตอร์แพนอายุเท่าไหร่
ปีเตอร์แพนปีเตอร์ แพน
How old are you?
how old are you now?
อ่า twenty-four
โอมใครอ๋อจะปีเตอร์แพนเหรอ
นี่ปีเตอร์แพน
อันนี้
นี่
ลูกโอมเหรอ
นี่คุณคะ
อ๋อ
นุ่นทำไมไม่บอกฉัน พี่จุจา
ไม่รู้จักปีเตอร์แพนครับ
ให้ฉันเธอถามข้อมูลฉันได้ฉันจำชื่อได้นี่โอโอนี่น้องปีเตอร์แพน
อ่า
มานี่แล้ว
นี่นี่พี่เอวสินยุคเก้าศูนย์
แล้วเอาใหม่ขอ
พี่เอวสินยุคเก้าศูนย์ฮะเป็นคนเดียวที่ฉันไหว้ได้ในงานนี้
เธอ ขอโทษนะคะ นึกว่าน้องโอมชื่อปีเตอร์แพนเพราะหน้าเหมือนปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนใช่ไหม
แต่ คนที่ชื่อปีเตอร์แพน
วันนี้
โอมน่ารักโอมแล้วก็ปีเตอร์แพน
โอ ซึ่งโอน่าจะชื่อปีเตอร์แพนซึ่งปีเตอร์แพนน่าจะชื่อโอม
แพน หนูเปลี่ยนกันได้ไหมคะเพราะพี่จำปีเตอร์แพนเป็นโอมโอมเป็นปีเตอร์เออ
มันจะงงนิดนึงนะพี่
อ่ะลูกเล่าเรื่องบทบาทในละครให้ฟังหน่อยนะลูกจริงๆมีอีกคนนึงเนาะใครนะ
มีห้าคนครับในแก๊งทั้งหมดจริงๆแล้ว
อ่ะคนไหนบ้างเราเรา
อ่ะ
คนหนึ่งใครคะไม่มา
มีหลายท่านครับที่อาจจะติดภารกิจในวันนี้นะครับผม
ภารกิจโอเค
ติดภารกิจ
ก็ ต้องบอกว่าเราเป็นอยุธยาบอยแบนด์อ่า
หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นชาวแก๊งอยุธยานั่นเอง
ซึ่งก็จะมีปีเตอร์แพนมีโอมมีพี่เพชรครับแล้วก็มี
ครับผม ครับ พี่ไต้ฝุ่น
พี่ไต้ฝุ่นแอบดูแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยคุณจำไม่ได้เหรอแล้วก็แน่นอนพี่โป๊ปแล้วก็คุณหลวงท้ายสระครับผม
แล้วก็ อ่าพี่เกรซของเรา
ใช่ถูกต้องแต่คือเราจริงๆเราสี่คนเนี่ยเหมือนสี่ทหารเสือที่คอยเป็นเรียกว่าไงองครักษ์
เป็น องครักษ์
ที่คอยดูแลอ่าคุณหลวงหรือว่าพี่เกรซนั่นเอง
อ่าใช่ ครับ
ครับ
นี่ นุ่นบอกว่าเขาคือลูกของเทฟลอนกับแม่มะลิ ฮะ
คน
ฟอลคอน
ฟอลคอน ฟอลคอน
หน้างา
ฟอลคอนคือใครฟอลคอนเล่นโดยคุณหลุย
พี่น้อง
เออ
พี่น้องหนูตั้งใจพูดผิดตลกไหมคะ
ขอสาวด้วยครับ
เฮ้ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดีมากโคตรดีมากจ้ะ
ตอนแรกก็พูดฟอลคอนแล้วแต่พอถึงจะพูดเทฟลอนให้อยู่กับข่าวเร็ว
ใช่ จริง ฉันรู้
หนูมีคำถามงานวันนี้จะจบกี่โมงเหรอคะ
อะไร อ๋อที่ลงเอาไว้นะคะ
ต้องรีบกลับไปดูละครไหมฮะ
ที่ลงเอาไว้นะลูกนะ
สองทุ่ม
ยี่สิบสามจุดยี่สิบสามจ้ะ
จริงๆจริงๆเราไว้เสร็จสองทุ่มแต่ว่าฉันว่าไม่เกินหกโมงเสร็จ
ใช่เพราะว่าหลังจากสัมภาษณ์จะมีการแสดงโขนอีกชั่วโมงครึ่งค่ะ เราไป
ไป อ่ะ
อ่ะลูกล่ะ
น้องน้องโอ
เล่นเป็นใครครับ
ผมเล่นเป็นยอร์ดฟอลคอนครับลูกของแม่มะลิแล้วก็พ่อฟอลคอน
อ่า
เพราะฟอลคอนก็คือคุณหลุยที่ว่าเป็นสามีเขาในชีวิตประจำวันอะ
คุณหลุย สามีของคุณนุ่น
เออลูกแม่นี่ไงแล้วน้องน้องปีเตอร์แพน
พีเตอร์แพนลูก
ครับผมเล่นเป็นหมื่นจันทร์ภูเบศรครับพ่อเอ้ยไม่ใช่ลูกของพญาโกษาธิบดีครับผมโกษาธิบดีจีนหรือว่าเล่นโดยพี่ชายนั่นเองครับผมแล้วก็นี่น้องสาวผมแม่แพรจีนนะครับ
อ๋อ sister your sister
ครับผม
นี่คือกลุ่มแก๊งมหาดเล็กของ
อ่า
ของ
คุณหลวงพระเจ้าไทยศักดิ์ถูกต้องครับผม
พี่เกรทวรินทร์ โอเค
ฮะ
คือคนดูก็ต้องทำการบ้านเยอะมาก
ก็
อยากอยู่แก๊งนี้อยาก
แล้วล่ะ
อาจจะ
อยากเล่นแก๊งนี้อ่ะถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เล่นเป็นอะไร
แก๊งมหาเล็ก
เล่นเป็นอะไรเล่า เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นอะไรดีนะพูดแบบนี้ไม่ได้อะเบล
อ่าโอเค
เธอ เธอมี เอส เอ็ม เอส มาในมือถือฉัน
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะคะ
ร้าน ร้านเช่าชุดตามแล้วจ้ะ ร้านเช่าชุดตามแล้วหมดเวลาเช่าแล้วจ้ะ
ฮะตอนนี้หกโมงยี่สิบเอง
โอ้ยี่สิบเอ็ดค่ะ
คุยได้ถึงทุ่มเลยนะตรงนี้ที่เขาว่าว่าบอกทุ่มทุ่มสิบห้าพี่เราก็ว่าตามเนื้อผ้านะเราไม่ได้ดึงรามอะไรแต่ตอนนี้เราคุยจบละกับทุกๆตัวละคร
ทีนี้มาถึงพี่หน่องพูดถึงเพลงเพลงประกอบละคร
ที่พี่หน่อง พี่เอพระสิงห์ไงยังไม่ได้คุย
อะไร ว้า
ขอโทษนะครับ
พี่เอ
ทำไม
ไฮ เฮ้ย
คุณแม่
ขอบคุณที่เตือนเราว่าพี่เอพี่เอถ้าเราไม่ถามพี่เอถามตัวเองก็ตอบได้เลย
เห็นแก่ว่าเรายุคเก้าศูนย์เหมือนกันนะ
ยุคเก้าศูนย์